สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมบังหรีนรับตัดหญ้าตกแต่งสวนภูเก็ตนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ กระทู้ นะครับ เป็นบ้าน สองชั้น พื้นที่ประมาณสามไร่ เราจะมาตกแต่งสวน บริเวณบ้าน และเป็นพื้นที่สวน สวนผลไม้นะครับ ตรงนี้มีต้นม่วง ต้นมะยม เดี๋ยวข้างหลัง <coughs> จะเป็น สวนกล้วย นี้ บริเวณ สวน มะม่วงนะครับ หญ้าก็ ประมาณคืบหนึ่งความยาว แต่สวนกล้วยจะรกนิดหนึ่ง ช่วงนี้ฝนตก กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณสองไร่นะครับ เป็นสวนกล้วย กล้วยล้มอยู่หลายต้นครับ <coughs> ลมแรง เดี๋ยวเราจะมาแต่งสวน กล้วยตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายผลงานให้ชม ตอนเสร็จอีกครั้งหนึ่งครับ ฝากติดตาม เพจของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ